ใน part สอง พูดถึงหน่อย
ก็ขอบคุณแฟนๆละกันที่ให้การตอบรับอย่างดีเนาะจนพวกเรามี part 2 ขึ้นมานะครับ ก็คิดว่าเรื่องราวก็น่าจะเข้มข้นขึ้นแล้วพวกเราก็ตื่นเต้นไปพร้อมๆกับเรื่องราวที่มันเข้มข้นขึ้นครับผม
ถูกต้องครับ ถูกครับ
อืม
ใช่ครับผมแล้วก็จริงๆ คือโอ้ยิ่ง part นี้มีหลายเรื่องด้วย
ถูก
นะครับผมก็มีทั้งต้นฟ้าใต้ฝุ่นอาทิตย์ดาวตก
ถูก ใช่ครับ
นะครับไทเกอร์เดือนหนาว
ใช่ครับ
ก็คือ ครบรสแน่ๆ10
ครบ
คนนี้คือถล่มทลายอ่ะเออซีรีส์เรื่องเนี้ย
ถูกต้องครับ ใช่
อืม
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 เออเพราะ
อ่ะแล้วใน part โจฮันนอร์ทล่ะแบบ
part โจฮันนอร์ท
ใน part สอง
ใน part 2โจฮันนอร์ทนะครับ ก็จะมีเอาจริงๆ คือมันก็จะมีอยู่ตลอดแหละ
มี ตลอดแต่ว่า
เออ
มีในรูปแบบไหนอยากให้เราติดตามชม
ใช่ เพราะมันมีหลายรูปแบบเหมือนกัน บางรูปแบบเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า อุ๊ย อืม
เหรอ <laughs> ประมาณนั้น
คือคู่เราจะคอยช่วยเหลือเพื่อนหรือว่าคอยแบบยังไงยุ
ครับ
อันนี้น่าจะเป็น
ให้เลิกหรือยังไง
ฝั่ง
แนวช่วยเหลือ
น้องจะเป็นตัวหาแผนหาอะไรอย่างเงี้ยครั่บ
ใช
ให้เพื่อนได้สมหวังกับความรัก
ใช่สมหวังไปเลย
ครับผมสมหวัง
ใช่ ส่วนโจฮังก็จะเป็นแนวแบบว่า
โจฮัน
โจฮังเหรอ
โจฮัง <laughs> โจฮังเนี่ยก็จะเป็นแนวประมาณแบบว่า ตีตบสติเพื่อนกลับมา เออแบบลองคิดแบบนี้ดูสิ
เป็นตัวเรียกสติ
อะไรแบบนี้
ชี้ทางชี้โพง
เอ อ
อืม
ไปเรื่อย
ความรวยธุรกิจพี่โจฮันก็ยังเหมือนเดิมใน part สอง
มันธรรมดาอยู่แล้ว
เกลียดนะ
เมื่อกี้คืออะไร
เออยังเปย์น้องนอตเหมือนเดิม
ก็ไปทุกคน
เฮ้ย
ในเรื่องนี้ไปทุกคน
รวยจริง
เดี๋ยวต้องลองดูต้องรอดูต้องรอดู
ๆครับผม
แต่เราทั้งคู่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่ปะยังไม่ได้ดูเลยใช่ปะ
ยังไม่ได้ดูเลยตะกี้ขอเขาดูเขายังไม่ให้ดูเลยคิดดูดิเออ
ยังไม่ได้ดูครับ จริงครับ
ก็คือไม่มีใครได้ดูเลยมาดูพร้อมแฟนๆวันนี้เลย
ยังไม่มี
พร้อมกันเลยครับผม
ถูก ใช่
ลอง spoil หน่อยสิ
ยังไม่ได้ดู
จะให้ spoil อะไร
ไม่หมาย
ที่ถ่ายไป
ถึงว่าที่ถ่ายไปไง
อ๋อ ที่ถ่ายไป
ส่วนมากก็จะ
ใน EP นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ทั้งเรื่องเลย
ทั้งเรื่องเลยเหรอ
EP นี้ยังไม่รู้ถูกปะล่ะว่าตัดยังไง
ไอพีไหนก็ไม่รู้
spoil ให้จบต้นฟ้าใต้ต้นฟ้าใต้ฝุ่นจบแล้วก็อาทิตย์ดาวตกต่อเลย spoil
เอางี้มานั่งมาเลยมานั่งดีกว่า
เออไป
ไป
พอมา
เฮ้ย
ไม่ก็ EP นี้เป็น EP แรกของต้นฟ้าใต้ฝุ่นนะครับ
ใช่
ก็คิดว่านะใช้คำว่าคิดว่าแล้วกัน
คิด ว่า ลองทายดู
<laughs> ลองทายคิดว่าน่าจะเป็นการปูเรื่อง
<laughs>
ปูประวัติต่างๆใช่
ว่าเป็นใครมาจากไหน
เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอกันใน part หนึ่ง
อาจจะมีการทิ้งปมทิ้งอะไรไว้
ใช่แล้วแบบเฮ้ยทำไมเขามองกันอย่างนี้แล้วเขาเดินไป
เฮ้ยชื่อบื้อชื่อบื้อ
เออเออเออเดินกลับมาเดินกลับมา
แล้วเฮ้ยเขาเดินกลับมาด้วย เดินกลับมาสามก่อนด้วย ประมาณนั้น
<laughs> ใช่
ใช่
แล้วเป็นยังไงมั่งทำงานร่วมกับพี่มีนอันนี้คือเรื่องแรกเลยไหมหรือว่า
กับพี่มีนใช่ไหมครับ จริง ๆ ตรงตอน special โจฮันนอร์ทก็มี
พี่มีน
พี่มีนช่วยกำกับด้วยใช่ครับ
ใช่ครับผม part หนึ่งก็มีพี่มีนทำงานอยู่ใน part อื่น
ใช่
แต่ว่ารอบนี้เขามาเป็นผู้กำกับแน
ใช่ นะก็ไม่ใช่เล่นๆแต่ผมว่า
่ ก็ไม่ธรรมดา
เราจะได้เห็นมุมใหม่ๆนะครับผมก็ต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
ซึ่งเป็น mood and tone ที่รู้สึกว่าอุ๊ย แปลกใหม่
ใช่
ไม่แต่ตอนแบบสัมภาษณ์รวมเมื่อกี้เขาบอกว่ามันจะมีตัวซนตัวดื้ออยู่อะไร
เออ ไม่ใช่พวกเราแน่นอนครับไม่ใช่พวกเราแน่นอน
อ๋อไม่ใช่ครับ
ออกตัวเร็วไปเปล่า
พูดจริง
ไม่ใช่ไม่จริงๆ
พูดจริงๆ
อ้าวแล้วใครอ่ะเธอถ้ามีโอกาสพูด
อยู่แล้วเฮียเอิร์ธ
เฮียเอิร์ธ
หล่อเตะตาขนาดนั้น
หล่อเตะตาขนาดนั้นแล้วมันมีความซุกซนอีกเฮียเอิร์ธอ่ะ
เออชัวร์เลย
ต้องเฮียเอิร์ธแน่
อ่ะก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้เนาะสำหรับ
ใช่
ๆใช่ครับ
ใช่
ใกล้ปีใหม่ละ
อ่า
อ่ะมาถึงปีใหม่ดีกว่ามีเรามีแผนไปเที่ยวไหน
ปีใหม่เหรอครับเอาชีวิตรอดข้ามปีให้ได้ครับ
ใช่ตอนนี้มีแผนอยากพักครับ
<laughs> ใช่พูดเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่มีแผนอยากพักครับ
ใช่คือเราเอาจริงๆก็คือปีนี้ทั้งปีเราก็
ทำงานมาเรื่อยๆครับผม
มาเรื่อยๆนะครับผมก็เอาจริงๆก็เกิดจากแฟนๆนี่แหละครับที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับผมแล้วก็
ใช่
เราก็อยาก ปีหน้ามันก็จะมีแผนต่อไปเรื่อยๆ
นั่นแน่
นะ ปีหน้าก็จะมีแผนต่อไปเรื่อยๆก็เลยแบบงั้นสิ้นปีนี้ขอสักกระจึกหนึ่ง
แน่ ขออีกนิดนึง
ไปพักผ่อนอะไร
สัก28
ลอง recap แบบคู่ตัวเองในปี
โอ้โห
โอ้โหสนุก
จริง
ตั้งแต่แบบ day one ที่เจอกัน
สนุก
ตั้งแต่ day one ที่เจอกันที่หน้าไม่เอากันนะ
จนถึงวัน
หน้าไม่รับหน้าไม่รับ
หน้า
หน้าไม่รับ
เธอใช้คำให้มันถูกต้องหน่อยมันน่า
หน้า ใช่เหมือนเฮียเอิร์ธเขาพูดไว้ไงเฮียเอิร์ธพูดไว้หน้าไม่เอากัน
เฮียเอิร์ธเขาพูดไงอันนั้นเป็นคำพูดของเฮีย ใช่
ก็เลยแบบว่าตั้งแต่วันนั้นก็โหเราก็พัฒนามาไกลเหมือนกันนะ
ครับผม
ใช่แบบจากที่แบบ
ก็คงมีแค่วันนั้นวันเดียวอะที่ทำหน้าอย่างนี้ใส่กัน
ใช่พอวันแรกที่เรารู้จักกันจริงๆปุ๊บโอ้คนละโลกกันเลย
โอ้โหเรียบร้อยเลย
นะครับก็มาถึง
จนมาถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ผ่านประมาณเป็นโอ้โหกี่ปีแล้วเป็นปี
โอ้ย89
19 ปีแล้วได้แล้วครับผม
เขาหนี
เอาต้องเรียกคุณปู่แล้วดิคุณปู่แม็ก
มาทางนั้นได้ไง <laughs> โอเคก็เป็นเต็มปีเนาะ
ครับผม ใช่เป็นเต็มปีเพราะว่าข้ามปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้นะครับก็ปีครึ่งแล้วแหละ
ใช่หนึ่งปีเต็ม ใช่ครับ ครับ
นะประมาณปีครึ่งแล้วที่เรารู้จักกันมาก็ happy มากๆสนุกมากๆมีหลายเหตุการณ์ที่เอาจริงอยากจะเอาชีวิตเราเนี่ยมา on ให้หมด 100%
จริงผมว่าสนุกมาก
โหถ้ามัน on ได้ 100% นะ
ม่วน
สนุก
อีหลี
เออไม่แต่แฟนๆเขาก็ติดตามแบบชีวิตคุณสองคน
นะบางอย่างมัน on ไม่ได้ไง
อ่า อ่ามัน
บางอย่างมัน on ไม่ได้
รู้กันสองคนงี้
จริงไม่ให้ดูหรอก
ไม่แต่วันนั้นเขาเคยสัมภาษณ์ว่าเขาคุณพาเขาไปซื้อคอมเอยใดคอมใหม่ยังไงเนี่ย
เฮ้ย ตอนแรกเหมือนจะพาไปซื้อนะหลังๆเขา
ติด มาถึงบ้านปุ๊บพี่พา
อืม
อยากจะเอารูปให้ดูมากเลยมาเดินลงมาเท้าเปล่าอ่ะ <laughs> เดินเท้าเปล่าเข้ามาในบ้านอ่ะ <laughs> เสร็จปุ๊บ เขา ก็จะไปซื้อคอมแหละตอนแรกแล้วเขาไม่รู้ว่ามันสามารถกดสั่งซื้อได้เขาก็บอกกดเลยเดี๋ยวนี้เขากดเอาเนี่ยสเปคยังไงสเปคยังไงเขาก็บอกสเปคเขามาพอเขาบอกสเปคมาผมก็จิ้มจิ้มจิ้มให้
ชวนไปซื้อคอม อืม ใช่ จริงแล้วก็
แล้วเสร็จปุ๊บก็เลย
มาเลย
แล้วเล่นขับรถเพลิน
ไปต่อ อืม
เล่นขับรถเพลิน
อืมแล้วก็ไปต่อคอมต่ออะไรว่าไปนะฮะ
อ่ะสุดท้าย
ครับ
อวยพรปีใหม่
อ่ะ
ครับผมก็ นะเป็นปีใหม่ปีที่2ละที่เราอยู่ด้วยกันนะครับผมยังไงแม็กกี้บาร์นะครับทั้งคู่ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยครับ
ร่ำรวยร่ำรวย ครับกลับมาก็ขอให้ปลอดภัย
กลับมาเจอกับพวกเราความน่ารักของพวกคุณนะครับ
ปีหน้าเต็มปีแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
แล้วเจอกันอีกนะครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เจอกันนะครับผม
เฮ้ย
We wish you ว่ามันก็ make
เฮ้ยเฮ้ย วีวิทฮัสมากเดสเฮ้ย
We wish you มันก็ make
พุสกบรเซส
We wish you มันก็ make มาเจอกัน Happy New
สมสเป สุ
ไม่โดน
Year
เย่
ลิขสิทธิ์แน่นอน
แน่นอน
กลัวเป็นห่วงครับ
<laughs>
เป็นห่วง
อันนี้ on ได้ไหมเนี่ย
On ได้ on ได้ฉัน on หมดแหละตัด on ตัด on ทั้งหมด
ไปเรื่อยขอบคุณครับ
ฝากผลงานปีหน้า
ฝากผลงานปีหน้า
ฝากผลงานของปีหน้าฝากผลงานของปีหน้าของพวกเราด้วยนะครับผม
ก็
ที่พูดได้
โอ้
For You Part 2
มี For You Part 2 นะครับ ปีหน้ายาวๆยาวๆ
ยาวๆ
แล้วก็มีซอโซลัมที
Be My Player 2
นะครับผม Be My Player 2 นะทาง WeTV ทั้งคู่เลยนะครับผมก็ยาวๆ
ใช่ครับ ยาว
แล้วก็มี โอ้ต้องมีเพลงคุณแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ย อย่าง
หายหรือยัง
เอายัง
เดี๋ยว
คอหายหรือยัง
รอผมหายป่วยนิดนึงนะครับ
ฟังเสียงก่อน
นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้เลยครับจริงๆตอนแรกแผนคือตอนนี้ถ้าจะไม่ป่วยอ่ะ
ต้องออกละ
คือจะไปอัดแล้วเพราะว่าเขียนไว้หลายเพลงมาสรุปเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ตามระเบียบครับ
ตามระเบียบพักไปเลย
ครับ
ไม่แล้วเพลงคู่จะมีไหมเห็นเคยบอกว่าตั้ง AKA แล้วนี่ อ๋อยังไง
พี่เรย์พี่เรย์
เฮ้ย พี่เรย์อ่ะ
พี่เรย์
พี่เรย์
จะมีหรือยัง
ฮะ
จะมีหรือยัง
เนี่ยอดทนรอไปก่อนนะฮะ
เดี๋ยว
เรอะไร
เฮ้ย
มีเปล่า
ก็เดี๋ยวปรึกษาผู้ใหญ่ไปปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนว่า
บอกเลยถ้าได้ทำนะไม่ธรรมดานี
นั่นน่ะว่าพี่เรย์จะเกิดขึ้นหรือเปล่า
่ ถูกพี่เรย์เขามีของเขา
หรือจะเป็นเรเมน
เฮ้ย
ราเมง
ราเมน โอ้โหเมื่อกี้คิดว่าเลิกคุย
ได้
โอเคครับ
ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับฝากด้วยครับบ๊ายบาย
ขอบคุณเราแม็กกี้บายด้วยครับ
เขาให้ทำอย่างเงี้ย